Hello student and welcome to English class นะคะ Today we will learn about toys. Toys. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง toy หรือของเล่นนั่นเองค่ะ เราไปรู้จักกับคำศัพท์สำหรับวันนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฝึกสะกดคำศัพท์ของเล่น Toys Toys Toy T O Y toy ของเล่น Ball B A L L ball ลูกบอล Doll D O L L doll ตุ๊กตา Kite K I T E kite ว่าว Robot R O B O T robot หุ่นยนต์ Top T O P top ลูกข่าง Yo-yo Y O Y O yo-yo ลูกดิ่ง Bike B I K E bike จักรยาน Drum D R U M drum กลอง Gun G U N gun ปืน Toys ball doll kite robot top yo-yo bike drum gun จบแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ เด็กๆไปฝึกสะกดคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Thanks, that's all for today. Goodbye.